สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนานาครับผม วันนี้ก็มายิงปลาแล้วครับผม มาได้ชั่วโมงกว่าแล้วครับ มาเดินดูว่าผม ไม่เจอปลาเลยครับ หมายอย่างสวยเลยครับผม ปลาสักตัวยังไม่เจอเลยครับ เจอแต่ปลาตัวเล็กครับผม ปลานิลปลาช่อนก็ไม่เจอครับ เดี๋ยวรอดูสักพักครับผม ไม่เจอก็ย้ายหมายครับผม เจอปลาครับผม แต่ยิงไม่ได้ครับหญ้าบัง หญ้าบังเฉยครับ โดนไหมครับเนี่ย อืม ไม่โดนครับ ปลานิลครับผม เล็งต่ำไม่พอครับ โอ้ยพลาดแล้วผมอุตส่าห์รอตั้งนานครับ อย่างอ้วนเลยครับผม ยิงไม่โดนเลยครับ นู่นครับ ติดแล้วครับ ปลาสลิดครับผม เปิดกล้องไม่ทันครับ โอ้โห ยิงทีเหนื่อยเลยครับผม เพื่อนได้ไปหลายตัวแล้วครับ ทรงนี้น่าจะหลุดครับผม อืม ว่าแล้วครับ อดกินแล้วเหรอเพื่อน <laughs> อดกินแล้วร่วง โดนแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่ครับผม ตัวน้อยครับ ทรงนี้หลุดกันแล้วมั้งครับเนี่ย เกือบไม่ได้กินครับ นี่ครับผม เต็มเลยครับ แป๊บๆก็ลอยครับผม ปลาอะไรไม่รู้ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับผม ปลาตองครับ โอ้โห เต็มเต็มไม้เลยครับ คล้ายๆปลากายครับผม ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวใหญ่ไม่เจอครับผม เดี๋ยวลงไปเอาเดี๋ยวครับผม ยิงโดนเต็มเต็มไม้เลยครับ ไม่ค่อยเจอปลาครับ เส้นเดียวทะลุหมดเลยครับผม อันนี้เขาเรียกปลาอะไรไม่รู้ครับ คล้ายๆปลากายครับผม ไม่รู้เรียกปลาตองหรือเปล่าครับ นี่ครับผม ว่ายมาในน้ำครับ เกือบข้ามครับผม โดนครับ โดนแล้วครับ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับผม ยิงตรงลงพอดีครับ พอจะยิงมันหนีครับผม โอ้ยได้อยู่ครับไซส์ใช้ได้อยู่ครับผม โอ้ โหจะหลุดแล้ว โดนนิดเดียวครับผม หมายอย่างแจ่มเลยผมปลานิลไม่เจอเลยครับอย่าเจอปลานิลไม่เจอครับผม เดี๋ยวเก็บปลารอต่อครับผมเผื่อโผล่มาครับ ปลาอะไรไม่รู้ปลาพังงาบพังงาบอยู่ครับผม ตัวลายๆครับผม เหมือนชะโดเลยครับ ไม่รู้โดนไหมครับ พิษแล้วนู่นครับน่าจะโดนครับ น่าจะโดนครับผมทรงนี้ โอ้โหติด ติดแล้วครับ โอ้ยหลุด โอ้ยปลาหลุดครับผม โอ้ย หลุดแล้ว เงี้ยงเดียวด้วยครับผม เส้นเดียวยิงไม่น่าทะลุครับ ไม่โดนด้วยครับ หมดเวลาแล้วครับผม หกโมงแล้วครับ ปลาก็ไม่ลอยแล้วครับผม เงียบแล้วครับ วันนี้ก็ได้ไปแค่สองตัวครับผม เพื่อนได้เยอะอยู่ครับ ยิงแต่ปลาสลิดอยู่ครับผมเพื่อน ผมก็ได้ไปสามตัวครับ เสียดายผมตัวนี้ปลานิล ปลาพังงาบพังงาบครับผมไซส์น่าจะมีเป็นโลครับ น่าจะไม่ทะลุครับผม ใช้เงี้ยงเดียวด้วยครับ ไอ้ดอกบัวมันเยอะครับถ้าไม่เยอะน่าจะได้ตัวอยู่ผม ดึงมาเนี่ยโหติดดอกบัวอย่างเดียวแล้วผม คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วผมกลับบ้านแล้วครับไม่ไหวแล้วครับผมร้อนมากแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม